เป็นกิจกรรมที่หลายคนเคยชินและชื่นชอบ ตาจับจ้องภาพคมชัดเต็มอิ่มเคลื่อนไหวบนจอ หูฟังเสียงจากลำโพงระบบเสียงเต็มประสิทธิภาพ มือล้วงลงไปในถังหยิบป๊อปคอร์นออกมาใส่ปาก จะหนังบู๊ เลือดสาด หรือสยองขวัญสั่นประสาท ดราม่า หรือเศร้าน้ำตาท่วมโรง รักหวานซึ้ง หรือตลกเฮฮา ป๊อปคอร์นอยู่ในมือในปากของคนดูเสมอ แม้ว่าจะเป็นของกินพื้นๆที่หาได้ทั่วไป แต่ภาพของป๊อปคอร์นเคียงคู่อยู่กับโรงภาพยนตร์อย่างแนบแน่น เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน แต่จริงๆแล้วในอดีต โรงภาพยนตร์ไม่อนุญาตให้ขายป๊อปคอร์นด้วยซ้ำไป โรงภาพยนตร์และป๊อปคอร์นเติบโตมาด้วยกัน ทั้งในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองและเฟื่องฟู และในวันนี้ที่โรงภาพยนตร์เสื่อมความนิยม ซ้ำเติมด้วยวิกฤตโรคระบาด คู่หูคู่นี้จะจับมือ ประคับประคองพากันเอาตัวรอดได้หรือไม่ ส่วนประกอบของป๊อปคอร์นมีไม่มาก หลักๆคือข้าวโพดแห้ง เนยและเกลือ ที่เหลือก็สุดแต่จะแต่งรสเติมกลิ่นกัน ทุกวันนี้ป๊อปคอร์นถูกรังสรรค์ให้มีมากมายหลายรสชาติ ทั้งเค็มหวาน ช็อกโกแลต คาราเมล ชีส บาร์บีคิว ชาเขียว กระเทียม มะนาว สตรอเบอรี่ สาหร่าย วาซาบิ และอื่นๆอีกมากมาย ข้าวโพดเป็นพืชพื้นเมืองของอเมริกาใต้ มันถูกกินและใช้ประโยชน์อย่างอื่นมานานกว่า ห้าพัน ปีแล้ว โดยชนเผ่าดั้งเดิมแห่งอเมริกาใต้ ก่อนที่จะถูกส่งต่อไปยังอเมริกาเหนือและทั่วโลก นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับป๊อปคอร์นในซากเมืองโบราณของอาณาจักรอินคาและมายา เป็นการยืนยันถึงกำเนิดและอายุของป๊อปคอร์นว่ามีมายาวนานแล้ว ในยุคบุกเบิก ชาวอินเดียนแดงนำข้าวโพดคั่วใส่ในถุงหนังกวางไปให้ชาวอาณานิคมรู้จัก นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความป๊อปในอเมริกาเหนือ จากการฝังหม้อดินไว้ในทรายร้อนจัด ใส่เมล็ดข้าวโพดแห้งลงไปและปิดฝารอให้แตกตัว จนมาถึงเครื่องคั่วป๊อปคอร์นเครื่องแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ตามมาด้วยเครื่องคั่วแบบไฟฟ้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ที่สามารถทำป๊อปคอร์นได้คราวละมากๆ มาจนถึงป๊อปคอร์นแบบสำเร็จรูปที่วางใส่เตาไมโครเวฟและกินได้ทันที ซึ่งเป็นที่นิยมมากตามบ้านเรือน อเมริกาทำให้ป๊อปคอร์นเป็นของกินเล่นและธุรกิจขนาดใหญ่ที่แผ่ขยายไปทั่วโลก ก่อนที่จะมาอยู่เคียงคู่กันเช่นนี้ โรงภาพยนตร์ในยุคแรกๆ ไม่อนุญาตให้ป๊อปคอร์นเข้าไปวางขาย เพราะเกรงว่าเสียงกรอบแกรบของมันจะรบกวนผู้ชมคนอื่น เมื่อมีพ่อค้าเช่าสถานที่หน้าโรงภาพยนตร์เพื่อขายป๊อปคอร์น แล้วก็ขายดิบขายดีเพราะว่าราคาถูก ทางโรงภาพยนตร์จึงเปิดพื้นที่ให้เข้าไปขายภายในได้ เมื่อเห็นว่ามันได้รับความนิยมอย่างมาก โรงภาพยนตร์จึงยึดกิจการขายป๊อปคอร์นทำกำไรซะเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ที่สหรัฐอเมริกาเกิดเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เรียกกันว่า The Great Depression ทำให้คนว่างงานจำนวนมาก แต่กลับกลายเป็นช่วงเวลาป๊อปของป๊อปคอร์น เพราะราคาไม่กี่เซนต์ของมันกลายเป็นของกินเล่นที่หรูหราที่สุดที่คนยากจนเข้าถึงได้ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ภาวะขาดแคลนน้ำตาลในประเทศทำให้ป๊อปคอร์นซึ่งไม่ง้อน้ำตาลก็ได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีก ช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ธุรกิจโรงภาพยนตร์เฟื่องฟูอย่างมาก โรงภาพยนตร์เป็นพันๆแห่งผุดขึ้นทั่วอเมริกา ควบคู่ไปกับซุ้มขายป๊อปคอร์น การกินป๊อปคอร์นในขณะดูภาพยนตร์กลายมาเป็นความบันเทิงยอดฮิต แม้แต่การนั่งดูโทรทัศน์ในบ้านก็ยังขาดป๊อปคอร์นไม่ได้ หลายประเทศทั่วโลกรับเอาวัฒนธรรมภาพยนตร์และป๊อปคอร์นของอเมริกามาใช้ รวมถึงที่ประเทศไทยด้วย ข้าวโพดไม่ใช่ธัญพืชหายาก เกลือและเนยมีวางขายทั่วไปในราคาไม่แพง แต่พอรวมร่างเป็นป๊อปคอร์นที่โรงภาพยนตร์กลับมีราคาสูงกว่าข้างนอก ป๊อปคอร์นในโรงหนังมีราคาแพง เพราะต้นทุนที่มองไม่เห็นต่างๆ อย่างค่าสถานที่ ค่าทำความสะอาดโรงหนัง ในช่วงหนึ่งป๊อปคอร์นเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดและรายได้หลักของโรงหนัง นอกจากตัวมันเอง ป๊อปคอร์นในโรงหนังได้รับความนิยมเนื่องจากการทำการตลาด ทั้งใส่ป๊อปคอร์นที่ถูกออกแบบมาตามวาระ เทศกาล หรือเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่ กลายเป็นสิ่งดึงดูดให้คนซื้อมากขึ้น นอกจากโรงภาพยนตร์ ป๊อปคอร์นก็ยังป๊อปพอที่จะแทรกตัวไปอยู่ตามเทศกาล แหล่งมหรสพ หรือแหล่งบันเทิงต่างๆ อย่างสวนสนุก สวนสาธารณะ ตลาดนัด งานออกร้าน หรืองานปาร์ตี้ต่างๆ เมล็ดข้าวโพดขาวฟู ส่งกลิ่นหอมเฉพาะตัว กรุ่นปนกับกลิ่นยั่วใจของเนย รสชาติเค็มมันหวาน เคี้ยวเพลิน กินสะดวกได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องมีอุปกรณ์หรือว่ามากขั้นตอน ทำให้ป๊อปคอร์นเป็นของกินเล่นที่ไม่เคยตกยุค ทุกวันนี้โรงภาพยนตร์ค่อยๆเสื่อมความนิยมลง สื่อความบันเทิงทางออนไลน์แย่งชิงพื้นที่ไปโดยตรง คนยอมเสียเวลาเดินทางไปโรงภาพยนตร์ ยอมควักกระเป๋าซื้อตั๋วชมภาพยนตร์น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ถึงขนาดที่โรงภาพยนตร์หลายแห่งต้องปิดกิจการไป แม้จะยังมีหลายคนที่รักบรรยากาศการชมภาพยนตร์ในโรงขนาดใหญ่ที่เต็มอิ่มด้วยระบบภาพและเสียงมากกว่าการชมที่บ้าน แต่ยังไม่คาดคิด โรคระบาดอย่างโควิด สกัดกั้นไม่ให้คนดูเดินทางไปโรงภาพยนตร์ และแม้จะผ่อนปรนให้ไปได้ แต่ก็ยังกีดกันกิจกรรมการกินป๊อปคอร์นขณะดูภาพยนตร์ ป๊อปคอร์นจำต้องร้างลาจากโรงภาพยนตร์ไปโดยปริยาย โรงภาพยนตร์หาทางปรับตัวเพื่อรับมือกับวิกฤตโควิด ด้วยแนวทางการฉายภาพยนตร์แบบ Drive-in คนดูต่างคนต่างขับรถมา นั่งดูหนังในรถของตัวเอง ไม่ปะปนกับคนอื่นอันเป็นเหตุให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคได้ง่ายและรวดเร็ว และของขบเคี้ยวในรถก็ยังคงเป็นป๊อปคอร์นเช่นเดิม แต่ตัวเลือกของการชมภาพยนตร์แบบนี้มีข้อจำกัด ไม่สามารถนิยมเป็นวงกว้างได้เท่ากับการชมในโรงแบบเดิม ทุกวันนี้ภาพยนตร์ก็ยังมีให้ดูในที่ต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ป๊อปคอร์นก็ยังคงมีให้กิน แต่ก็ไม่ได้กินในโรงภาพยนตร์แล้ว ยุคสมัย เทคโนโลยี และโรคระบาด เป็นตัวการพรากทั้งคู่ออกจากกัน